สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่โรงหนังนะครับ หนังที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ก็คือ 007 Spectre แต่วันนี้เราไม่ได้ดูหนังอย่างเดียวนะครับ แต่เรามาพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่ควรทำในโรงหนังนั่นก็คือพฤติกรรมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด
ฮัลโหล ว่าไงวะ กินเหล้าเหรอที่ไหนอ่ะ ดูหนังอยู่ดิตอนเนี้ย สักพักนึงอ่ะ 2 ทุ่มโอเค2 ทุ่มก็ได้เดี๋ยวไป แค่นี้นะ
ไม่ควรส่งเสียงดังในโรงภาพยนตร์
เฮ้ยบูม
อ้าวมาไงเนี่ย
นี่ไงก็นั่งรถมา
อ๋อเมื่อคืนยังกินเหล้าด้วยกันอยู่เลยนี่ฟื้นด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยฝืนดิของง่ายๆแค่นี้
อ๋อ มาดูเรื่องอะไรเนี่ย
ว่ามันดูสเปกเตอร์
อ๋อสเปกเตอร์
สนุกเปล่าวะ
สนุกมากเลย
เออเออเออ
อืม
เอาอาม
เอ้าฟอสมาด้วยเหรอเนี่ยเอ้าบูม
อ้าว
เอ้า
ทำไมไม่เห็นน่ะ
เอามายังไงเนี่ยทำไมไม่บอกอะว่ามาฮะ
โอ้
ขี่รถมาเนี่ยจะมายังไงล่ะ
โอ้มานั่งมานั่งนั่งไหนนั่งนี้ป่ะ
นั่นนี่นั่นนี่นี่
อ้าวนั่งนั่งนั่ง ดูหนังดูหนัง
ไม่พากย์หนัง
เนี่ยบูม
อืม
เนี่ยฉากเนี้ยพระเอกไม่โดนยิง เนี่ยโดนยิงแล้วโดนยิงแล้วเห็นป่ะบอกแล้วว่าโดนยิง
เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วอ่ะ
ตายดิตายพระเอกต้องตายอยู่แล้ว
เฮ้ย โอ้โห
เนี่ยพระเอกตายหนังจบเลย
ไม่ยื่นเท้าไปข้างหน้า
อุ้ยพระเอกอื้อหือไอเอกไวเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่
ไม่ควรวิ่งเล่นในโรงภาพยนตร์ ห้ามทำอนาจารในโรงภาพยนตร์
นี่ก็คือ 6 พฤติกรรมที่ไม่ควรทำภายในโรงภาพยนตร์นะครับ ถ้าคุณไม่ชอบอะไร คุณก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นกับคนอื่นเช่นกัน
สวย